สองปีคือ ห้าแปด ก็ เอ อี ซี ก็เปิด
ครับ
บางนาก็จะเป็นประตูใหญ่ที่ทุกๆคนจะมุ่งเข้ามาสู่ เพราะว่ามีชัยภูมิที่ตั้งเนี่ยมีความเหมาะสมในการทำธุรกิจนำเข้าส่งออกมากที่สุด
ครับ ครับครับ
ครับ ตรงนี้ก็คือบางนาก็จะเป็นจุดที่แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของความเป็นเมืองสากล
อืม
คุ้มค่าแก่การลงทุนและอยู่อาศัย
อืม ครับ
ประกอบไปด้วยมิติต่างๆ เรื่องของคน
ครับ
นะครับ เรื่องของการอุตสาหกรรม เรื่องของการลงทุน เรื่องของการพาณิชย์
อืม
เรื่องของการศึกษา แล้วก็แหล่งวัฒนธรรม เพราะบางนาเนี่ยครับจากรถไฟฟ้าของเราเนี่ยเข้าไปถึงที่กรุงที่กรุงกลางใจเมืองนะฮะหรือทะลุกลางใจเมืองไปถึงพารากอนอย่างเงี้ยครับก็ใช้ระยะเวลาแค่
เทพ
ยี่สิบ นาที
อืม
เรายังมีทางด่วนที่วิ่งเข้ามาเพราะจริงๆบางนาเนี่ยเป็นเส้นแรกทุกอย่างที่ที่ทางด่วน
ครับ
รถไฟฟ้าวิ่งมา ก็แสดงให้เห็นว่าถ้ารัฐบาลเลือกลงทุนทางนี้ก่อน ก็แสดงว่าที่นี่ก็จะต้องมีความสำคัญในในการลงทุนก่อนภูมิภาคอื่นๆของประเทศไทย
ครับ
ครับนี่คือบางนา
ครับ แต่ความเจริญนั้นก็จะฟื้นขึ้นมา
แล้วก็ยังมีความ ใช่ครับจะกลับอีกไม่นานนะ
ในอีกไม่นานนี้นะ เห็นว่าท่านประธานบอกว่ามีศักยภาพเลย
และที่สำคัญครับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี่นะครับ
อ่ะ
สนามบินสุวรรณภูมิเฟสสอง Terminal สอง
เสร็จ
นะครับเสร็จจะเปิดให้บริการ
อืม
นะครับเราสนามจะทำให้เราสามารถรองรับนักเดินทางจากต่างประเทศเนี่ยได้ปีละถึงหนึ่งร้อยล้านคน
ครับ จาก สี่สิบแปด ก็แสดงว่าใหญ่ขึ้นอีก หกสิบ ล้าน
โอ้โหครับวันนี้เราแล้วแล้ววันนี้เราวันนี้ประมาณห้าสิบสี่สิบห้าถึงห้าสิบ
ใช่ไหมทุกวันนี้ประมาณสี่สิบสอง สี่สิบ อันนั้น overweight ไปหน่อย จริงๆรับได้ประมาณ สี่สิบ สี่สิบสอง นะ
ฮะก็เชื่อว่าถ้าขยายเต็มเฟสเนี่ย
ก็แบกภาระอยู่ตอนนี้เพราะเยอะขึ้นมาก
ครับ
ครับ
นะฮะแล้วก็เฟสนี้จะอยู่ทางด้านทิศใต้นะครับใกล้กับบางนาตราด
ขยายเฟสนี้ไปเลย ครับ อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นจะมองเห็นความเรืองรอง
ครับ
นะฮะแล้วก็มีเมกะโปรเจกต์ที่จะเกิดขึ้นเนี่ย
มากมายเลยใช่ไหมเห็นบอกแค่สี่แยกบางนานี่ก็จะมองไม่ไม่เห็น
อีกหลายโครงการ
ไม่เห็นสภาพปัจจุบันแน่นอน
ใช่ครับ
ไม่เห็นแล้วครับ
ของท่านมาก่อนมีคนตามมาอีกเยอะ
มีอีกครับมีครับ
ใช่ไหมโรงแรม
ตอน
เอ่อ
ห้าดาว
พิมพ์เขียวก็เสร็จไว้หมดแล้วครับ
อ๋อครับ
นะครับนักลงทุนขนาดใหญ่
อืม ครับ
สี่แยกบางนานี่ก็จะคล้าย
พิมพ์เขียวเสร็จหมดแล้ว รอแค่ลงมือแค่นั้นเอง
รอลงมืออย่างเดียว
ถ้าวันนี้ขึ้นไปดูวิวของเราทางทิศตะวันออกที่ผมว่าเหมือนดูไบเนี่ย
ครับ
คือเส้นบุรพวิถีเนี่ยยาวไปหกสิบกิโลจนถึงชลบุรีเนี่ยครับ
ครับ
ก็จะเห็นเป็นตึกคอนโดเป็นตึกอาคารพาณิชย์นะฮะไม่ไม่ว่าจะเป็นคอนโดที่อยู่อาศัย
ครับ
หรือไม่ว่าจะเป็นอาคาร office building เนี่ย
อืม
ยาวสูงกว่าห้าหกสิบชั้นทั้งนั้นเลยครับ
ครับ
ก็จะเห็นว่าบางนาเนี่ยก็จะไม่แพ้สุขุมวิท
มองจากตึกลงไป
ครับใช่ครับ
นะฝั่งต่อฝั่งนี้ก็จะเป็นสมัยใหม่เลย
ครับ ใช่มองฟัง
ถ้ามองอีกฝั่งหนึ่งล่ะครับ
ก็จะเห็นความน่าอยู่ของธรรมชาติชุมชนวัฒนธรรมแม่น้ำซึ่งก็มีวิวใหญ่กว้างใหญ่โตเหมือนเหมือนต่างประเทศ
ครับ ฮะ ครับ มองไปอีกมุมหนึ่งเห็นกรุงเทพเลย
ใช่
ใช่ไหมฮะ
ครับ
เห็นสะพาน
วิวแพงๆทั้งนั้นแหละครับ
ฮะฮะ
ถ้าถ้าเวลาเราไปซื้อ
เห็นกรุงเทพทั้งเมืองเห็นตึกที่สูงสุดในประเทศไทยด้วยนะถ้าตึก
ใช่ถ้าเวลา ใช่เห็นไหมครับเห็นเลยครับเห็นเห็นทั้งกรุงเทพเลยครับคือเราถอยมานิดนึงแต่เราได้วิวอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
เราได้วิวพาโนรามาของกรุงเทพ
อ่า
ดีกว่าเราอยู่ในกรุงเทพแล้วเราเห็นห้องอื่น เปิดไปแล้วเห็นห้องอื่น
<laughs> ครับ ครับ
แต่แต่ระยะเวลาในการเดินทางเข้าหากรุงเทพเนี่ยสบาย
ยี่สิบนาที
ครับและในอนาคตกรุงเทพก็คงเหมือนเมืองต่างประเทศทั่วไปเหมือนโตเกียว
ครับ ฮะ
สิงคโปร์ฮ่องกงก็คือ
อืม
เมืองไว้ทำงานจากนั้นจะออกอย่างมาอยู่อาศัย
แต่เขา ฮะแต่เขาบอกว่า เวลาดวงอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ขึ้นกับพระอาทิตย์ตกเนี่ยจะสวยงามมากเลย
อืม คืออย่างที่ทราบกันเนี่ยคือในฤดูหนาวเนี่ยพระอาทิตย์จะอยู่ใกล้โลก
ครับ
เพราะฉะนั้นทิศตะวันออกก็อยู่ด้านหน้าเนี่ยเราก็จะติดทะเลเวลาขึ้นพระอาทิตย์จะดวงใหญ่สวยงามมากจะยืนขึ้นอยู่บนตรงกลางแนวของถนนบุรพาวิถี
ฮะ อืม
นะครับแล้วตอนลงเนี่ยก็จะตกลงมาตรงกลางสะพานของภูมิพล
อ๋อครับ
หนึ่งสอง ก็จะเป็นวิวที่งดงามและดวงอาทิตย์ใหญ่ใหญ่มากเลยครับ
ครับ ครับ
ก็มีคนมาประกวดถ่ายรูปกันเป็นประจำซึ่งเราก็ก็กำลังสนับสนุนกิจกรรมนี้ร่วมกับทาง Komchadluek อยู่
อ่า อ่า
ก็จะทำเรื่องนี้อีกปีหนึ่งปีนี้ให้เป็นเรื่องใหญ่ครับ
อืม ครับครับ ครับก็
สวยมากครับวิวสวยเพราะมีสะพานเป็น background ด้วย
อืม
แล้วมีสะพานแล้วมี back พระที่เป็น background แล้วก็มีแม่น้ำเจ้าพระยา
ครับ หนาวนี้เตรียมกล้องไว้เลยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับโลโก้แบงก์ก็ยินดี
<laughs> ฮะจะเปิดให้ขึ้นมาถ่ายบนตึกนี้เลยไง
ได้ครับ
เออครับครับนี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในบางนา
อีกส่วนหนึ่งของกิจกรรมใหญ่ ใช่เพราะฉะนั้นถึงบอกว่า
ครับ
เกิดขึ้นแล้ว
บางนาเกิดขึ้นแล้วฮะ
เกิดขึ้นแล้ว
มีเกิดขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว
อืมแต่พลังก็ยังมีอยู่
มีอยู่ครับ
ยังเหลือเฟือเลยใช่ไหม
มีคนมาติดต่อทุกวันครับมีคนมาขอใช้สถานที่ถ่ายเรื่องนี้ตอนช่วงนี้เยอะมากเลยฮะ
อ๋อครับ
ถ่ายวิดีโอถ่ายมิวสิกวิดีโอถ่ายหนังถ่ายละครเขาก็บอกว่า
ครับ
ถ่ายสต็อกเก็บไว้ก่อนได้ไหมครับเราก็บอกได้ยินดีเพราะว่าเขาบอกวิวสวยมากสวยเหมือนในต่างประเทศ
อืมครับครับ
อืมเนี่ยครับเนี่ยครับ
วันนี้เราจะเห็นอะไรจากการล่องเรือครับ
ก็สิ่งแรกที่เราจะได้เห็นก็คือว่าวิถีวิถีที่ยังคงดำรงอยู่ในสองฝั่งของเจ้าพระยาด้านปากอ่าวเจ้าพระยาที่ไปสมุทรปราการ
มีอยู่ ครับ
เห็นป้อมปราการต่างๆที่มีความสำคัญต่อประวัติศาสตร์การรักษา เอกราชของประเทศนะครับไม่ว่านะครับแล้วก็จะเห็น
เอกราชอืมครับ
วิวทิวทัศน์ที่สวยงามของสะพานภูมิพลหนึ่งสองซึ่งยังไม่เคยและครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่มีเรือสำราญล่องออกไปปากอ่าว
ที่
ยังไม่เคยมีใครจัดมาก่อนเส้นทางย้อนประวัติศาสตร์แบบนี้
อ๋อ ครับ
เราจัดเป็นคนแรกและจัดเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ไทย
เรือสำราญที่จะลงนี้เป็นไงฮะ
เป็นเรือริเวอร์ไซส์สามครับเป็นเรือจุคนได้ หนึ่งพันห้าร้อย คน
อืม
เราก็เรียนเชิญลูกค้าของเรามาร่วมกิจกรรมครั้งนี้ประมาณแค่สี่ร้อยคน
ครับ ปกติก็จะเรือนี้จะล่องเป็นเรือสำราญเลยเหรอ
เรือนี้จะล่องอยู่ทางใช่ครับล่องเจ้าพระยาสำราญอยู่ทางตอนเหนือไปอยุธยา
อืม อ๋อครับ
นะฮะแต่เราบอกว่าให้มาทางเราเราเรียกเราเราจัดงานครั้งนี้ทุ่มทุนไปกว่าสามล้านบาทเนี่ย
ครับ ครับ
เพื่อมาครั้งนี้เพื่อให้ลูกค้าเราได้เห็นประวัติศาสตร์เพื่อให้คนไทยก็ได้เห็นว่าโอ้โหคุณค่าของเราไม่ได้น้อยหน้าไปกว่าอารยประเทศในเขตภูมิภาคนี้
อืม อืม ครับ ครับฮะ
แล้วก็มีอะไรดีๆที่น่าจะได้เห็นได้ดู
อืม ครับ
ครับนี่ก็คือสิ่งที่เราจัดแล้วก็จะได้เห็น วิถีชีวิตนะฮะที่ยังดำรงคงไว้ศาสนาชุมชน
ครับ
วัดวาอารามที่สวยๆตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งรัชกาลที่สองรัชกาลที่สามนะครับ
ซึ่งหาโอกาสดูยากมาก
หาโอกาสดูยากหลายๆสิ่งที่อยู่ในวัดพระแก้วก็มาจากที่นี่ครับ
อืม
อันนี้คือประวัติศาสตร์ที่ถ้าเราไปค้นคว้าเนี่ยเราจะค้นพบว่า
ครับ
บางนาเนี่ย น่าอยู่แล้วก็สวยงามแล้วก็จริงๆบางนาก็เป็นส่วนหนึ่งของของกรุงเทพเพราะว่า ใน ตอนรัชกาลที่ห้าท่านสร้างพระที่นั่งอนันตสมาคมนะฮะก็ต้องมา
เนี่ย
หินอ่อนก็มาลงที่ที่ตรงปากอ่าวเจ้าพระยาตรงโรงเรียนตรงตลาดปากน้ำ
ครับ
และท่านก็เสด็จมาที่ที่รัชกาลที่ห้าทรงทรงรักที่จะเสด็จมาสมุทรปราการเป็นประจำนะครับ
อืม
เพราะว่าแล้วก็มีพระราชวังของรัชกาลที่สี่อยู่ที่ตลาดตลาดบางนาตลาดปากน้ำด้วย
ครับ
ซึ่งก็ได้ถูก ไม่ได้ดูแลเขาหายไปเสียดาย
อืม
เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาคุยกันนี้นะบนเรือ
บนเรือ
บนเรือวันนี้เราจะมีอาจารย์เผ่าทองทองเจือนักประวัติศาสตร์มาพูดคุยเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยครับ
ครับ
ว่าสิ่งที่จางหายไปในอดีตของความเจริญรุ่งเรืองของเมืองที่เป็น
อืม
บทบาทสำคัญของประเทศ
อืม
นะครับเรา
แต่เขาบอกตอนนี้บางนาไม่ใช่บ้านนอกแล้ว
โอ้โหเลย
เป็นเมืองชายขอบเหรอ
ไม่ก็ไม่ใช่ชายขอบนะ
ไม่ใช่ชายขอบไม่ยอม
ไม่
<laughs> ไม่ยอมเป็นเมืองชายขอบจะเป็นเมืองหน้าด่าน
วันนี้เป็น เป็นเมืองท่าแล้ว
เป็นเมืองท่าเลย
ครับเป็นเหมือนฮัมบูร์กเป็นเหมือนเซี่ยงไฮ้
ครับ โอ้
เอ่
ฮะครับ
อใช่ไหมฮะเป็นเหมือนโอซาก้าอะไรทำนองนั้นมากกว่า
ยุค ยุค
เออ
เออ
ยุคลองดูนะฮะบางนาเนี่ยคือ indicator อันหนึ่งก็คือในยุค baby boom ครับเมื่อปีหนึ่งเก้าหกห้าช่วงนู้นเนี่ยสองห้าประมาณสองห้าศูนย์แปด
ครับ
หมู่บ้านจัดสรรแห่งแรกของประเทศไทยก็อยู่ในเขตบางนานะครับหมู่บ้านมิตรภาพ
หมู่บ้านแห่งแรกประเทศไทย
ใช่ครับหมู่บ้านจัดสรรแห่งแรกของประเทศไทยคือหมู่บ้านมิตรภาพนะครับ
ครับ
อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็หมู่บ้านนึงแห่งที่สองคือพรสว่างนิเวศอยู่สำโรง
อืม
นะฮะเนี่ยมันคือสิ่งที่ที่แบบปกติไม่เคยออกมีประวัติ
มีประวัติศาสตร์การพัฒนาหลายๆอย่าง
เออ
ครับที่เกิดขึ้นอยู่ในท้องถิ่น
ครับ
คือยุคที่เราต้องการให้ประชา
แม้แต่การพัฒนาอุตสาหกรรม
ใช่ก็โรงงานแห่งแรกก็อยู่พระประแดง
พระประแดงก็อยู่ใกล้ๆอยู่นี่เอง
โรงสีนะครับโรงสีที่มีมากที่สุดในประเทศไทยก็อยู่บนพื้นที่สมุทรปราการบางนา
อ๋อนี่เป็นประวัติศาสตร์ที่เราลืมเลือนกันไปเนาะ
ครับ ใช่เดี๋ยววันนี้ครับบนเรือเราจะพูดคุยให้ฟังทั้งหมด
ใช่ไหม อ๋อลืมเลือนไปแล้วครับเป็นไงครับพอฟังอย่างนี้แล้วมั่นใจยิ่งขึ้นในฐานะนักลงทุน
ครับ เชื่อมั่น
บี เคเค Group เนี่ย
ครับ ตอนนี้นะฮะถ้าท่านผู้ชมนะครับผู้ฟังที่ติดตามอยู่
บุกมาก่อนนี่นะ อ่ะ ครับ
นะครับก็อยากจะฝากนะฮะถ้าจะลงทุนหรือหาที่อยู่อาศัยเชิงคุณภาพที่มีทุกสิ่งทุกอย่างครบครัน
อืม ครับ
แบบนี้นะครับเราเชื่อว่านะครับที่นี่เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด
อืม อืมครับ
นะครับ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะเรา มุ่งมั่นที่จะทำให้ที่นี่มันกลายเป็น property แล้วก็มีมูลค่าเพิ่มตลอดเวลา
อืม ครับ
นะฮะ
ครับอืม
แล้วก็นะฮะเป็นตัวเลือกที่อยากจะให้ประชาชน
ที่ที่มามาชมดู
นะครับได้เชิญนะฮะได้มาเข้ามาเที่ยวมาชมด้วย
นะฮะ ก็เท่ากับเราเป็นการรื้อฟื้นความเจริญที่มันน่าจะเจริญ
ยิ่งขึ้น
ขึ้นมาและตอนนี้ความเจริญก็มาถึงจริงๆด้วย
ครับ ครับความเจริญในอดีตก็จะมาเห็นความเจริญอันแห่งอนาคต
ใช่ไหม อืม ครับ ครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรามั่นใจมากๆเลย
ครับ
นะ
ครับเรามองว่าความรุ่งเรืองนะครับที่เคยเกิด
อืม มันจะเกิดแน่นอน
นะฮะ วันนี้มันจะเกิดแน่
แต่เป็นลักษณะที่เป็นหลากหลายมาก
มันจะกลับมา มากมายกว่า
กลับมาแล้วมี
นะจากดูว่า
เป็น
สากลมากกว่าในอดีต
มี
ครับความเป็นนานาชาติ
จีนมีไต้หวันมีเกาหลี มีญี่ปุ่น
ครับ
ไม่ใช่จะเป็นแค่ประเทศอะไรอีกแล้ว
เมื่อก่อนเราจะเป็นนานาชาติเนี่ยต้องไปรบกัน
ครับ
ไปเอาเข้ามาแต่วันนี้ไม่ต้องรบกันเดี๋ยวเขามาเอง
อืม มาเอง <laughs> ก็มาเอง
ครับ ครับก็จะเป็นเขตประชาคมเศรษฐกิจโลกมันก็จะเสรีใครใครค้าค้าใครใครขายขาย
อืม ครับ
จูงวัวไปคว้าจูงม้าไปขายพระ
อืม
พ่อขุนรามเลยนะครับกลับไปยุคนั้นแต่บนความที่แตกต่างของทางด้าน
ครับ อืม
วัตถุ
ครับ
ครับ
เห็นบอกไม่กี่เดือนก็หมด
หมดครับ
ใช่ไหมโครงการข้างหลังที่เห็นเนี่ย
ครับ
ใช่ไหมครับ ท่านฮะเห็นบอกว่าจองนี้ตองจองเต็มละฝั่งนี้
ครับ ก็ครับก็มียังยังยังพอมี
ใช่ไหม
วันนี้วันนี้น่าจะเป็นช่วงสุดท้ายที่เราจะเปิดโซนไฮโซนตั้งแต่ชั้นยี่สิบห้าถึงสามสิบห้าชั้นสุดท้ายแล้วครับ
อยู่บ้าง
อ๋อครับ เสร็จแล้วใช่ไหมสร้างเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับแล้วพร้อมเข้าอยู่ด้วย
เสร็จหมดแล้วครับ
พร้อมเข้าอยู่เลย
ความเข้า
ครับ
อ๋อ
ตอนนี้ นะครับลูกค้าย้ายเข้ามาอยู่แล้ว
อ๋อเริ่มเข้ามาอยู่แล้ว
ครับเข้ามาอยู่แล้ว
แล้วทางด้านฝั่งนี้
ส่วนอาคาร บี นี่คาดว่าภายในอีกประมาณเดือนหน้าก็จะเริ่มโอนได้ครับ
เริ่มโอนได้อ๋อครับ
ครับ
ครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นนะครับว่าบางนาวันนี้ ได้พัฒนานี่เป็นแค่ชุดแรกของแยกบางนา เขาบอกว่ามีชุดตามมาใหญ่กว่าเมกะบางนาอีกนะ
ใช่
ใช่ไหม จะตามมาเป็นชุดๆโรงแรมห้าดาว
ตามไปเป็นชุด ครับ
แล้วไม่มีอะไรกันมีศูนย์ประชุมนานาชาติ
เดอะมอลล์ก็จะมา ครับ
เดอะมอลล์ก็เนี่ยที่จะใหญ่กว่าเมกะนี่
ตอนนี้คือคนทำหลังก็เล็กไม่ได้ใช่ไหม
ครับ
เมกะบางนาสามแสนเซ็นทรัลบางนาขยายจากสองแสนห้าเป็นสามแสนสอง ดังนั้นเดอะมอลล์มาต้องสี่แสน
มันจะขนาดไหนเนี่ยสี่แสน
เนี่ยครับ ซีคอนสแควร์ก็กำลังขยายอยู่ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกคนต้องการให้ได้ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วก็ใหญ่
อืม ครับ ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นอีกไม่กี่ปีนะฮะ
ครับ
ต่อทันไหมเนี่ยห้าแปดใช่ไหม
ครับผมอีกสองปีครับอีกสองปีครับ
เห็นได้เห็นแน่ๆเลย อาจจะเกิดก่อนห้าแปดด้วยนะ
ถนนบางนาให้ราชประสงค์
ครับ
นะครับ
อืมครับ
แต่แต่มีเสน่ห์กว่าเพราะมันเป็นเป็นที่อยู่อาศัย
ด้วย
มันมีไลฟ์สไตล์ชัดนะฮะ
นี่ ครับ ครับ
มันจะออกแนว
แล้วก็ใกล้สนามบิน
ครับ
ครับ
ครับ ยังไม่จบนะครับ เพราะว่าเรายังจะไปดูนะครับว่าเมื่อเราเข้าไปถึงย้อนรอยแล้วเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราจะลงเรือกันไปเลยครับเรือที่ใหญ่ที่สุดใช่ไหมครับที่เราจะ
ครับ ที่วิ่งอยู่บนในแม่น้ำเจ้าพระยา
วิ่งอยู่แม่น้ำเจ้าพระยา เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าทิวทัศน์นี้นอกจากจะสวยงามแล้วและมีคุณค่าทางเศรษฐกิจแค่ไหนครับ